เราเปิดไฟล์ในการเลือกที่มุมซ้ายบนคลิก Open แล้วก็เลือกไฟล์ที่เราต้องการ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิด power เราสามารถ jog ได้โดยการกดปุ่มนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าลูกศรมันจะ ก็จะเห็นว่า cursor มันจะเลื่อนไปตามที่เรา jog เราก็สามารถที่จะหมุนมุมมองดูได้ครับ โดยการคลิกซ้ายแล้วก็หมุนไปหมุนมา หรือเราสามารถคลิกขวาดู preset แล้วก็เลือก preset view ตามที่ต้องการนี้เป็น preset top แล้วก็ดูด้านข้างนะครับ แล้วก็ด้านหน้า ได้ที่เราต้องการ แต่ตอนนี้เราจะเลือกที่ View Preset Top ก่อนครับ เพื่อจะ Preview ชิ้นงานของเราในวัสดุ ตอนที่เรายังไม่เปิดไฟเข้าเครื่องนะครับ เราสามารถเคลื่อนที่เครื่องของเราได้ด้วยมือครับทุกแกนเลย ลากมันเข้ามาไว้ยังจุด Machine Coordinate ศูนย์ ศูนย์ ของเครื่องหรือหน้าซ้ายสุดอย่างนี้นะครับ แล้วก็เปิดปุ่มสวิตช์ on ครับ สังเกตว่าไฟจะติดที่สวิตช์และพัดลมจะทำงาน พอเราเปิดไฟเข้าเครื่องแล้ว สังเกตว่าเราจะขยับด้วยมือไม่ไปแล้วนะครับ เมื่อเราเปิดไฟเข้าเครื่อง เครื่องจะขยับตามที่เรา jog ครับขณะ jog ระวังความสูงของแกน Z ด้วยนะครับ อย่าให้ End Mill ชนกับอะไรเข้าสั่ง jog ไปทาง Y บวกเพื่อติดตั้งชิ้นงานลงบนแผ่นรองตัด ติดตั้งวัสดุลงบนแผ่นรองตัด ในวิดีโอนี้เป็นพลาสวูดหนา หก มิลลิเมตร มีวิธียึดวัสดุหลายแบบที่มีข้อดีข้อเสียต่างกัน หนึ่งในวิธีที่ง่ายที่สุดคือการใช้สกรูหัวแฉก หรือที่เรียกว่าน็อตเกลียวปล่อยนะครับ ต่อมาเรา jog ด้วยคีย์บอร์ด มายังจุดมุมซ้ายล่างของชิ้นงานที่เราคิดว่าจะให้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ พอถึงจุดที่เราต้องการ เราก็ทำการเซตศูนย์ ศูนย์ได้เลยครับ สังเกตว่า cursor สีเหลืองจะเลื่อนมาที่ตำแหน่ง Origin ศูนย์ ศูนย์ แล้วครับ ต่อไปเราจะ preview ชิ้นงานเพื่อให้แน่ใจว่าชิ้นงานของเราจะอยู่ในวัสดุทั้งหมดนะครับ ผมขอแนะนำให้เราโหลดเอาไฟล์สุดท้ายที่เราจะตัดออกเป็นขอบนอกเนี่ยขึ้นมาเพื่อใช้ในการ preview ชิ้นงาน cursor สีเหลืองจะวิ่งไปตามเส้น toolpath เราดูเปรียบเทียบกับปลาย end mill ของเราครับว่าจะไปโดนอะไรที่อยู่ในเส้น toolpath หรือเปล่า เช่นพวกน็อตและตัวยึดต่างๆ ถ้าพบว่าตำแหน่งยังไม่ดีพอ ให้ทำการเซต เอ็กซ์ ศูนย์ วาย ศูนย์ ใหม่ แล้ว preview ใหม่จนกว่าจะได้ตำแหน่งที่ดีพอครับ ต่อไปเป็นการเซต zero หรือเซตศูนย์ให้กับแกน Z นะครับ ความจริงมีหลายวิธี แต่วิธีหนึ่งที่ง่ายและสะดวกสำหรับผู้เริ่มต้นก็คือการใช้กระดาษ เอ สี่ เป็นตัวช่วยครับ เราฉีกเอามาเป็นชิ้นเล็กๆให้สะดวกถือครับ ไม่จำเป็นต้องเซตศูนย์แกน Z ที่จุดศูนย์ศูนย์ของ เอ็กซ์ วาย ก็ได้ครับ เรา jog ไปทำตรงอื่นก็ได้ตามสะดวก วางกระดาษ เอ สี่ ลงไป ค่อยๆ jog แกน Z ลง จน end mill สัมผัสกับกระดาษ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ อย่ากดปุ่ม jog Z ค้างไว้ให้กดแบบทีๆแทน ลองขยับกระดาษสัมผัสความรู้สึกดูครับ ปรับ jog ไปเรื่อยๆ ทีละนิดทีละนิดจนกว่าเราจะขยับกระดาษไม่ได้แล้วจึงทำการเซต zero หรือเซตศูนย์ของแกน Z สั่ง jog ยกแกน Z ขึ้นเล็กน้อยเพื่อดึงกระดาษออก แล้วเราจะได้มาเริ่มตัดงานกันครับ